ถึงเวลาของสาวดีออกโล่งแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่สาวดีลุย
สวัสดีกำออกมาทำงานเนาะ
ในสลิสลิเอาตัวนี้หัวใหญ่ๆนี่
ทำงานใส่แรงงาน
ใหญ่จนต้นเนี่ยอ่ะ
พันมันเนาะ
มาทำงานพันมัน
นึ่งจะพันหัวมาได้ มาก็ใหญ่เยี่ยมเนาะมาก็ได้
โหมาก็เป็นละ
เดี๋ยวหัวยาวๆสลิ
เฮ้ย หมูเด้งแน่เลยพี่น้องเอ้ยหมูเด้งแน่นี่
ร้านหนึ่งก็ หมูเด้งบ่เจ้าหมูเด้งบ่
เจ้าหมูดิ
มันก็
อ่าตัวนี้หัวใหญ่ๆนี่นี่
อ้าร้านหนึ่งก็เลือกให้สาวดี
อ่าหัวงามใหญ่
พิเศษแท้นี่
เอาเอาหัวใหญ่ให้ดีดิ
อ่าหัวใหญ่นี่ตัวนี้ใหญ่เลย
โอ้
นี่
ใหญ่แท้ร้านหนึ่ง โอ้ใหญ่แห้งเลยเนาะ
โดย
มันกะ
ทั้งยาวอีก ทั้งยาวทั้งยาวทั้งใหญ่
ว้าว
อ่ะทีนี้
หัวมันไง
พิเศษเลยมือนี่
มาสลี
พิเศษนี่เลย
<laughs> พิเศษพวกรอกสลีวะ
มันเนาะกะบลายเนาะสติเอากับพันเอาเนาะ
แม่น พันเอา พันเอาคือเก่า
เลือกเนี่ย
คือแต่ละปีแต่ละปีก็พันเอาเนาะปีนี้ก็พันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
วันนี้แนวไรเฮ็ดคือเก่าเนาะอันนี้กะ
พันดินพันหัวไปแล้วเนาะสติ
พันดินพันหัวพันมวนพันซื่นวะ
ระวังพันหมาเด้อพันหมาบ่ได้เด้อ ฮัลโหล
อากาศก็หนาวเนาะสติ
หนาวแห้ง ทั้งหนาวทั้งลมบรรยากาศกันเลยโอ้ สวัสดี โอ้ หอมหอมเนาะสวัสดีเนาะเอาไปตาก หูไก่กับหูโอ้จักช่างไม่ยาก
แต่ต้องเยอะแป๊บเดียว
มันเป็นเดียวละหนึ่งกันเลย
อ่ะอันนี้เอาวนหัวนี่ หัวใหญ่ต้นๆแน่
ต้นต้น <laughs> หัวใหญ่ต้นต้นวะ
หัวอะไรกันเอาได้หลานนึง
พันพันคือกันนั่นดิ
ให้พันเบิดคือเก่า
ช่วยอยู่
นี่ชดีเอาหัวหน่อยจ้ะ
หัวหน่อยวะ
มาไก่สดีได้พันมือ
พันมัน เบิ่งว่าผู้
นี่ตัวหัวใหญ่
หัวใหญ่คือเก่า
อันนี้สิบหกอัน
โอ้ตัวนี้โหดนี่ตัวนี้ เบิ่งผู้โอ้
หัวปลาล่มเลย
ว้าตัว
อันนึงตัวนี้ลายแห้งอะดีนี่นี่ตัวผู้นักเลย
ว้าตัวนั้นก็เป็นบีอยู่
นักนัก
ป้าเนาะ
งามดีเนาะสลี
ป้าเนาะสติไหม
ว้าสลี
สิบหกอันเลยอันนี้นะสิบหกอัน
อันนี้ที่พวกอ่านบอล
เดี๋ยวนับลงมา
ใหญ่อะไรเนาะ
อันนี้ อันนี้สามสิบ
สามสิบตัวนี้สามสิบหัว
อันนี้อันนี้เท่าไหร่ก็นึง
เนี่ยจะแย่กันนะนี่พี่นึกกันนี่นี่
สิบหก
สิบหก สิบหกวอน
สิบหกตัวนะ แต่ตัวนั้นมันสียาวเนาะ
สิบหกอัน
ตัวนี้สามสิบตัวนี้ว้าตัวนี้โหดดีตัวนี้
เอาไปดิ
ว้าว น้องเว้ย คักเลย
ชวนลูกเห็นมั้ย
งามคือเก่าเนาะปีนี้กะ
แล้ว
นี่ ว้าแต่ผม
ยังบริกร
นี่ งัวกับเขาเนาะเขาก็ได้ก้นคือเก่างัวเขากิน อืมโอ้
อันนี้สิบหกอันนี้สามสิบ
แค่ละหนึ่ง
โอ้สามสิบ อันนี้เท่าไรอันนี้ไว้นับเบิ้งหน่อยหนึ่งกันสองอันเนาะ
อ้าว โอ้อันนี้ก็หัวใหญ่ครับ
ไงแฮงนี่ร้านไม่กับย่อไม่ได้เด้อนี่นะ
โอ้ยเอาได้หรอกอันหนึ่งเลย โอ้ ใหญ่ครับ ดุยพอดีว่ะ
อ่ะตัวนี้หัวนี้พอดี พอดีกับเจ้า
แล้วหนึ่งมือเจ้าน่ะ
อย่ามาใกล้สตรีได้สตรีพันมือ
เออดีปัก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 เลย
ใส่ ใส่หลัง
หมูเด้งกับผู้บ่ไปกัดแพยางแล้วผู้
โหดขนาดที่
ทำงานกัดพยางบ่นะหมูทำงานพันมันเพิ่นกัดพยางเนาะ
กินไก่แล้วก็จับพยาน
<laughs> สั่งวิธีกรรมไว้หลาย
จักมือก็ลงไปกลนมันเนาะติเนาะ
แม่นเขาก็สิลงไปกลมัน อันนี้เขาก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะมีแต่ร้านหนึ่งถ่ายเบิ่งตอนนั้นร้านหนึ่งลงกับลุงเพิ่นเนาะ
โดย
ปกติถ่าย
ร้านหนึ่งสีแบบสร้างสร้างคอนเทนต์ในไลน์ให้ลูกหมาเบิ่งเลย
อืมช่าง
เบิ่งขนาดนึงในกว่าเนาะนั่นนึง
จะเป็นเบิ่งอยู่ชวนมันบ่
โดย คดีนี่ก็ขาวงามแผ่น
โอ้
ย่องนะคะดี
สวัสดีพันมันบดมันนี่ ร้านหนึ่งย่องเลยขาวงามมาสั่นน่ะลุย
มีชื่อซีรีส์มันกินนี้
มีแต่
ลุย
มีแต่ย่องเลย ย่องให้คดีพันมันเลย
หูป้าหูฟักพวกอะ
ใจหน่อยสิ
ไปหน่อยโหอันนี้กะหมูเด้งกะ
อ่ะอันนี้ตัวนี้นะตัวนี้นะ
ป้าเนี่ยอย่ามาใกล้เถอะดิป้ามานี่
มือมือมือน่ะยันมือ
ไก่ไม่ละไก่
อ่ะตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวนี้
เฮ้ย
พันแล้วพันแล้ว
มัน
ฉัน
อ่ะตัวนี้
จับเองแหละ
คดีจับเองหรอก
อ่ะอ่ะอ่ะตัวนี้ เอาหัวหน่อยพอดีจับ
โอ้
จับ ราคาบ่ปานใดเนาะที่นี่
ราคากับบ่ บ่เป็นราคาปานใดปีนี้เนาะสวัสดีบ่คือปีกายนี่เนาะ
ปีกายนี่เนาะเป็นราคาอยู่เนาะ
กายนี่เป็นราคาปีนี้ก็บ่เป็นราคาปานใด แต่ก็ เฮ็ดคือเก่าเนาะบ่มีแนวเฮ็ดเนาะสวัสดี
บ่อยู่แล้วล่ะเนาะ
พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัว <laughs> พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวบักพริกเกลือ นี่ นี่ โอ้เจ้าหมูเด้งกะ
หมูเด้งสั่งวุ่นวายโลกอีเลยนี่นะ หมูเด้งหยุดเดี๋ยวนี้เลยจะสั่นกับสิเอาตัวไปแลก
โอ้
แลกโฮม แลกกระซ้ำ
แลกกระซ้ำ <laughs> โอ้แลกกระซ้ำว่ะ
โฮมมากระซ้ำ
สิได้เขาสิเอาอยู่บ่หนึ่ง
เอาอยู่บ่
ได้บ่ใบหน่อย
อยู่บ่
<laughs>
ได้แต่ขนมอมจักของ
ให้ขนมอมก้อนหนึ่ง
น้ำอมสามก้อนดีนะ
ถ่ายให้มันใหญ่ก่อน
ให้ใหญ่กว่าเนาะ
น่าจะเฮ็ดเวียกคือกันเนาะ
ทำงานแล้วว่ะทำงาน
ตีน
<laughs> โอ้ย ถ้าเราบ่อยาก
มันหลุดตัวเลย
ฟันหัว
<laughs> บ่อยากนิ่งดูดายแล้วก็ติ
ต้องไป
ถ้าก็อยากเฮ็ดเรียกคือกันเนาะเราก็
โอ้ยฟันหัวเถอะ
แค่น้อยก็
มาชินี่
หมูเด้งบุกินยังหลายนะไก่หน่อย
เนาะไก่น้อยก็หลายอยู่
มันยากไปแล้ว
มาหน่อยกินไก่เนาะ
ตะกี้ไก่น้อยหลายๆ
จะใส่ใจกันบ่
พอดีตัวใหญ่
นี่นี่ก็ตัว
อย่าเลย
ที่ตากเนาะนี่เราก็สิตากไว้ในสวนผักเนาะเฮ็ดสวนผักก็ตากอันนี้ไว้ ตากมันใส่พี่น้องเอ้ยนี่ ตากมันใส่ก่อนเนาะจึงเฮ็ดสวนจึงเฮ็ดปลูกผัก
มันก็คืองามอยู่ได้ขับได้
นี่นี่ เราก็สิตากไว้อยู่ในนี่เนาะยันไก่กับยันงัวพี่น้องเอ้ยเขามากินเนาะเราก็สิตากไว้นี่เลยนี่ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าหนาวๆเนาะ พันมันเนาะอยู่ไร่อยู่นาโห อยู่เถียงนาคือเก่านี่ พันมัน พันแล้วก็ลงไปก้น
ทำงานพันมันเนาะนึง
ทำงานทำงาน
ทำงานแล้วก็จะได้เงินเดือน
<laughs> ทำงานพันมันดิผูงัวกับว่าถ้าผูร้านหนึ่งเร็วไปไล่งัวเร็ว
พวกนี้ติดปฏิอยู่
ปาร์ตี้เพื่องอยู่
เอออะไรไปแล้วปะ
โอ้
เครื่องเด้
โอ้หลายยำผูเซี่ยวยิงงัวกะ
ง่วงบ่มาหนองห่วง
งัวเจ้าของเขาลงมาเนาะมีแต่งัวเขาเจ้ามา
บ่มาใกล้เลยติ
ช่องชิมาเนาะเพราะว่าน้ำก็มี
ยามหน้ามันหมักมา
หญ้าก็มี
เคยอยู่
ยามไปที่โรงนาเนาะ
หาใกล้สิลงหน้าจักหน่อยแล้วก็มาเด้แต่เก่า
มันเคยอยู่ยาม มันเคยอยู่ยามนาดิ
เคยอยู่ยามหน้าเลย
ยามแรงมันเคยมันอยู่หน้าพุ่น
แบบพอฤดูยามมาแล้วก็มาได้เห็นได้ คือปีบางแล้วนี่เนาะว่าได้ไปไล่เนาะมาเองแล้วก็จับมาเลย ก็ผูกเลย ปฏิพันมัน จักเป็นอะไรอันไม่ตู้เอาลานกันเนาะสมอยอยู่ นอนหรือเปล่า
ลานพอไม่ตู้
<laughs> ลานพอไม่ตู้ว่ะ
ไม่ตู้รับปะ
<laughs> อยู่เทิงหมูเนาะ
ปวดลงติ
พันวงมือมือมือนะดองเนาะไม่ตู้กะ
ดอกบุญ
ไม่ใหญ่เพิ่นกะอันพ่อนลำวงดองมือนะ จักดองจักบุญเนาะมื้อวานนี่เนาะ งานบุญงานดองช่วงเทศกาล นี่ ขาวคักเลยเนาะมันแต่แซ่บ
หอมเนาะ
หอมหอม ตัวตากแห้งหอมตัวตากหอมคักครับ
เฮ็ดบานเนาะเฮ็ดอิหยังก็อันเขาเฮ็ดอัน
เฮ็ดเสื่อมมันต้น
เรื่องแซ่บนะ
เสื่อมกิน
เฮ็ดคือข้าวป่า
มัน
มันมันตัวหัวแดงๆกันเนาะ
นะเขาเฮ็ด
มันต้นนั้นผัก
ข้าวปาดมันต้นเนาะ
ข้าวป่าเออแซ่บเลย
มันต้นอันป่า
เฮ็ดบ่เป็นเนาะสติ
มันต้นพ่อแม่ตะกี้นี่
แม่น สติ
เสื่อมเสื่อมแช่
เฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
สติเบิ่งใน YouTube นะเขาเจ้าเอาไปปั้นใส่
ปั่นบ่
ปั้นแล้วก็ใส่แป้งนะสวัสดี
มาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะมือเนาะ
แม่นก็ต้องเอาไปนึ่ง ปั้นมุนๆเด้
มันก็มี อืม
ปั้นมุนแห้งเด้
เป็นก้อนนี้นะ
แม่น พระเจ้าเฮ็ดนะ แซ่บเลย หมูเจ้าหมูเด้ง <laughs> เฮ็ดหน้าพ่อว่อยู่ โอ้
เป็นอะไรหรอ
หมูเด้ง คือบ่ได้กัดคือบ่ได้คบไก่แล้วบัดเนาะ
ไงดิ
ใหญ่หรือบ่
ไก่ไงอะ
มันกินอิ่มแห้ง
ไก่น้อยกะ อยู่นาเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
นี่เด้หัว
ปลูกมัน ปูนสลีย่อมีดตะย่านใช่ไหม
เริ่มอย่าบัง
นี่เนาะว่าสติเกิดกำลัง พันมันอยู่เนาะ คักบ่สติ
หัวใหญ่คักเลย
พันอยู่ห่มเนาะ
บรรยากาศหนาวคือเก่า
นี่ติ คักแคมเนาะมันเนาะ หัวใหญ่ชับ อันนี้สิบหกหัวอันนี้สามสิบ
เนี่ยเห็นด้วย
หญ้าหุ่ม
มันก็สิบ่ได้ใช่ไหม
คิดว่าสิบ่ได้คนนี้เนาะ
หญ้าพร้อมเลยเนาะ
ว่าหญ้าแบบขึ้นแห้งดีได้
หญ้าขึ้นได้ปีนี้เนาะ
ช่วงนั้นผัดว่ากระดำหน้าเนาะ
ที่แม่จะให้ป้า
เขาแม่จะเห็นป้า
สาวลาว
บ่ได้ ทำงานแม่บ่ได้
ตายก็ได้
ทำงานทำงาน
ว่าสิบ่ได้คนนี้ได้
น่ะคือไข่หมูเด้งบ่เป็นยังอันนี้แตนตอดไปจ้านี่
จักที่ไข่
แท็กถอนจักบ่
<laughs> แซกโบท็อกบ่นี่ฉีดโบท็อกบ่นี่ <laughs> ฮะ
เขียวหมด
อ่าน่ะไข่อันนี้ไก่ตอดไปจ้ากันนี่
ตัวน้อย หาตัวน้อยตัว
เนาะตัวใหญ่อยู่ได้
นะพี่น้อง พี่น้อง
เขียวนี่เนาะ
ค่ะเข้าไปเบิ่งสาวตีสาวดีกับสาวตีบเนี่ยเด้อเนาะสาวตีบเนาะ
แม่น
ใกล้เลยนะเนาะพี่น้อง
ขอขอไปหอดเลยออกมาเป็นอากาศ
เขาก็คอยน้ำหนังเขาเนาะ
เต่าวะ
อืม
เขาเป็นกระต่ายเนาะ
เขาเป็นกระต่ายเขาเป็นเต่าเนาะ
ตัว เลือกพิษว่าเลือกถึงไม่ตัว เลือกพิษมา ความเลือกกู ไม่ใช่นอนถึงวะข้าเดียวไม่ถึงได้มอน
อันเท่าแม่มันก็เอา น้องเดมี่เพิ่นเนาะ
เอาหลาน เสียงงุ่มอยู่ เสียงงุ่มอยู่มันโตอ่ะ
บ่นอนติ
บ่นอนได้นอนบ่ได้หึงเลยแค่เดียว
อืม
ไม่สินอนหึง
นอนบ่ถึง
เนาะ ไม่นอนหึงก็เพื่อ
นอนบ่หึง
เสียงแห้งเลย
ห้องกกๆอันนี้ก็ใหญ่เติบแล้วนั่นน่ะ
ตัวเพื่อน หนา
ตัวลุงเอาตัวลุงโตมาเห็ดเนาะ
อิหยัง
มีดตัวอยู่เพื่อนตัวลุงโตเห็ด
ข้าเบียดได้ช่วงบน
นะไฟเบียดไฟกลมเนาะ
เออข้าเบียดได้ผักเนาะ ผักก็ตัวนี้
มีดอันนี้บ่คักอันนี้คือสิได้ออกนี่แหละ
อืมไม่สิรอดนี่จิ
คือสิร้อนออกนี่แหละ
อืมตัวนอน
บ่นอนนะ น้องยามีมันก็บ่นอน
สินอนง่ายๆได้นะ บ่นอนถึงเวียนนอนบ่ถึง
ปุ๊ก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 
หัวใหญ่หนัก
นักแฮงเนาะ
ตัวหัวใหญ่หนักไม่งวมกิน
งัวบ่กินนั่นน่ะ
โอ้ย เบิด
งัวคงเก่ง
เบิดเบิดทีละต้นมันกิน
มันคอดกินแล้วเนาะงัวกันเนาะ
เอาตัวนั้นมันพลอยได้พลอยได้ตัวนั้น
มันงัดวันนึงขึ้น
เออตัวนั้นมันคนสบายเลย
มันเอาอัน อันนี้ เอาเขามันงีบขึ้นแล้วเห็ดเก่งนี่งัวน่ะ
ฮู้วิธีติ
เอ้ย
ตัวมันเก่งจริง
ก็แบบว่าเฮาเฮาเฮ็ดควยตูนเนาะ มันฟูขึ้นเนาะ
อืม
อืมมันนั่นดิ
มันเห็นเด้
ไอ้ตัวตัวมันพลอยนะ
มันคอยดิ
อือ
เป็นน้ำดินเนี่ย
ดินโดมดินคอย
ของป้าตายิงแน่นนะของเราเนาะ
อืม
เนื้อหัวมันจะโบใหญ่กันนะ
เข้ามาดินโลมมันไม่ใหญ่เลย
จะมาดกอยู่อืม
หัวใหญ่ดินโลม
มันดินมันมันบวมเนาะของเรามันอยากบวมอยู่เนาะ
อืม
จะมาดกอยู่หน่อย
หัวมันใหญ่เนาะ
อืม
ดินไม่งามดิน
เบิดเท่านี้บ่
อืม
อืม
มีแต่กวนใหม่ในติบัดนี้
คนไม่คนมา
เฮาก็สิลงไปกวนใหม่อีกแน่เนาะถ้าติ
คนตอนแรงใช่ไหม
นี่เนาะ สติสวัสดีก็สิได้จบคลิปเลยเนาะสติเนาะ
โอ้ย
ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ส่งไอ้น้องเฮาเนาะ ให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องสติสวัสดี กับอันอ้ายก็สิจบคลิปเดี๋ยวบัดนี้